สวัสดีค่ะวันนี้ลูกค้าทำไมถึงอยากสักลายมือคะ
อ๋อลูกค้าที่ไปที่ร้านนะคะแนะนำมา
เขาแนะนำว่ายังไงบ้างคะคือเจอคนที่เคยสักลายมือไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่ายังไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะเขาไปทำแล้วดีขึ้น ดีตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะที่เขามาแล้วตอนนี้พี่เขาก็รู้สึกว่าจะเหลือสัก VIP อะค่ะ
เจอกับเขากี่ครั้งอะ
เพราะเป็นลูกค้าประจำค่ะ <laughs> บ่อยค่ะแล้วพี่เขาก็แนะนำมา
อ๋อแล้วเขามาซื้อของบ่อยอะ แล้วเขาสักไปแล้วเขาดียังไงอะคนที่แนะนำเรา
ก็จะเป็นหน้าที่การงาน โชคลาภพี่เขาไม่ได้สักคนเดียวนะแฟนเขาก็สักด้วยที่หนูถามมาเลยทำให้หนูอยากมา
อืม อ๋อแสดงว่าคุยกันบ่อยคุยกัน
คุยบ่อยค่ะ
คุยจนมั่นใจ
มั่นใจเลยค่ะถ้าเป็นแบบผิวเผินหนูก็ไม่กล้า
อือหือ
แต่อันนี้คือพี่เขามาซื้อเราประจำอยู่แล้วแนะนำมาค่ะ
อ๋อเขาเลยแล้วเขาถูกหวยเยอะไหม
หนู 200,000ค่ะ
อ๋อจ้ะ
จ้ะก็อยากมั่งอะแต่งวดนี้ก็คงไม่ได้เล่นนะคะ
<laughs> แล้วทำไมถึงอยากเห็นมือเขาหรือไงอะ
ใช่ค่ะเห็นมือพี่เขา
ออกเวลาเขาจ่ายตังค์ใช่ไหม
ใช่พี่ พี่ไปทำอะไรมา